เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ หก ตกเป็นจำเลย หลี่หนิงเซียนตกใจเมื่อเห็นผู้คนมากมายปรากฏตัว เธอชะงักไปชั่วขณะ พยายามทบทวนความทรงจำของร่างนี้เพื่อจดจำใบหน้าแต่ละคนที่อยู่รอบตัว แต่ในสายตาคนอื่น อาการลังเลของเธอดูเหมือนคนทำผิดที่ถูกจับได้ ซูลี่ที่กอดลูกชายอยู่ สัมผัสได้ถึงร่างที่สั่นเทาด้วยความกลัว ความเจ็บปวดและโกรธแค้นพลุ่งพล่านในอก เธอดันลูกไปยืนด้านหลัง ก่อนจะพุ่งเข้าหาหลี่หนิงเซียน และตบหน้าอีกฝ่ายเต็มแรงด้วยความโกรธ เธอกล้าทำร้ายลูกของฉันได้ยังไง ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบง่ายๆ แน่เสียงพูดด้วยความโกรธแค้นดังก้องไปทั่ว ทุกคนหันมามองด้วยความตกใจ พวกเขาเห็นรอยแดงปรากฏชัดบนใบหน้าของหลี่หนิงเซียน ทุกคนในลานบ้านต่างตกใจกับท่าทางของหลี่หนิงเซียน ดวงตาแดงก่ำของเธอไม่ได้แสดงถึงความหวาดกลัว แต่เป็นความเด็ดเดี่ยว และน่ากลัวจนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ คุณไม่ถามอะไรสักคำ แต่ลงมือกับฉันแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือไง ยังต้องถามอะไรคนแบบเธออีก ซูลี่มองท่าทางจองหองของหลี่หนิงเซียน เธอก็ทนไม่ไหวเข้ามาดึงผมหลี่หนิงเซียนอย่างแรง ความเจ็บปวดทำให้หลี่หนิงเซียนพยายามหาทางเอาตัวรอด แม้ในชาติก่อนเธอจะไม่เคยตบตีกับใครมาก่อน แต่การที่มีคนเข้ามาหาเรื่องแบบนี้ ก็ใช่ว่าเธอจะยอมอยู่เฉย ในเมื่อซูลี่ยังคงดึงผมเธอไว้ หลี่หนิงเซียนจึงไม่ลังเลที่จะกัดที่แขนของอีกฝ่ายอย่างแรงจนซูลี่ปล่อยมือจากผมหลี่หนิงเซียน เธออาศัยจังหวะนี้ผลักซูลี่ให้ออกห่าง คนถูกผลักไม่ทันตั้งตัวก็ล้มลงไปนั่งบนพื้น โอ้ย แขนฉัน ซูลี่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เธอมองแขนของตัวเองที่มีรอยฟันของหลี่หนิงเซียนอย่างโมโห กงชุนหน้าบึ้งตึงตั้งแต่ก้าวเข้ามาในลานบ้าน เมื่อเห็นเหตุการณ์ชุลมุน เขารีบตั้งสติเป็นคนแรกก่อนเดินเข้าไปยืนขวางระหว่างแม่เขากับหลี่หนิงเซียน สายตาจ้องมองหลี่หนิงเซียนอย่างเอาเรื่อง ก่อนจะก้มลงดูรอยที่แขนของแม่ ทุกคนในลานต่างตกตะลึง กงหยางที่ยืนใกล้แม่ที่สุดถึงกับผงะถอยหลังไปหลายก้าวด้วยความตกใจ ทำอะไรของเธอกงชุนตวาดลั่น มองแขนของแม่เขาที่มีเลือดที่ซึมออกมาอย่างพิจารณาก่อนจะหรี่ตาลงเล็กน้อย ในช่วงเวลานั้นจินเม่ก็วิ่งเข้ามาก่อนจะประคองแม่ของกงชุนไว้ ดีที่ตอนได้ยินเสียงวุ่นวายสงบลง แล้วเธอคิดได้ว่าควรมาดูหน่อย เธอจึงมาถึงบ้านตระกูลกงทันช่วงเวลาสำคัญพอดี คุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมากไหม จินไม่มองดูบาดแผลอย่างละเอียด ก่อนจะหันไปมองหลี่หนิงเซียนด้วยสายตาตำหนิ เธอเป็นบ้าไปแล้ว ซูลี่มองไปทางหลี่หนิงเซียนอย่างโมโห หลี่หนิงเซียนเธอทำแบบนี้ได้ยังไง ต่อให้เธอจะดูถูกพี่กงชุน อยากหย่าแค่ไหน แต่ก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่สามีของเธอนะ ทุกคนในตระกูลกงรู้ดีถึงเรื่องราวการแต่งงานนี้ เหตุผลที่หลี่หนิงเซียนได้แต่งงานกับกงชุน เป็นเพราะตระกูลหลี่ต้องการให้ตอบแทนบุญคุณ ที่เคยช่วยชีวิตกงเหออาคุณปู่ของกงชุนไว้ แต่พฤติกรรมของหลี่หนิงเซียนหลังแต่งงาน กลับไม่เคยเป็นไปในทางที่ดี ทั้งแอบไปมีชู้ ทั้งเอาแต่ใจ สร้างความอับอายให้กับตระกูลกง จนเป็นที่ครหา แล้วตอนนี้เธอก็ยังมาทำร้ายร่างกายคนในตระกูลกงอีก ฉันแค่ป้องกันตัว แล้วที่เธอตีกงหยางล่ะ เขายังเป็นเด็กอยู่เลย ถึงแม้จะทำให้เธอไม่พอใจ แต่เธอก็ไม่ควรลงมือรุนแรงขนาดนี้นะ ต่อให้ปู่ของเธอจะเคยช่วยชีวิตคุณปู่ของพี่กงชุนไว้ แต่เธอก็ไม่ควรทำร้ายพวกเขาขนาดนี้ การกระทำของเธอช่างโหดร้ายเหลือเกิน คำพูดของคินเม่ยทำให้ทุกคนมองหลี่หนิงเซียนด้วยความรังเกียจ หลี่หนิงเซียนมองเหตุการณ์ตรงหน้าที่ตอนนี้เธอตกเป็นจำเลย ก่อนมองหญิงสาวที่ยืนประคองแม่ของกงชุน เธอโกรธที่จินเม่บิดเบือนความจริง กล่าวหาว่าเธอโหดร้าย ทั้งที่ความจริงแล้วเธอต่างหากที่เกือบจะถูกแม่ลูกตระกูลกงทำร้าย คนลูกก็แทบจะฆ่าเธอให้ตายในกองเพลิง ส่วนคนแม่ก็ยังลงมือตบเธอ ดึงหัวเธออย่างแรงขนาดนั้น เป็นใครก็ต้องหาทางป้องกันตัวเอง แล้วที่เธอทำเธอผิดตรงไหน เพราะทำตัวแบบนี้ไงถึงโดนทิ้ง ผู้หญิงร้ายกาจแบบนี้ สมควรอย่าแล้วทิ้งเธอไปเสีย จิตใจทำด้วยอะไรไร้ความเป็นคนจริงๆ มองไม่เห็นคนอื่นในสายตาแล้วมั้ง คิดถึงแต่ตัวเอง เลวจนกู้ไม่กลับแล้ว หลี่หนิงเซียนมองดูชาวบ้านที่รุมต่อว่าเธอ โดยมีจินเม่เป็นคนเริ่มเรื่องในการกล่าวหาว่าที่เธอทำร้ายร่างกายแม่สามี เพราะต้องการหย่ากับกงชุน พวกเขาตำหนิเธอว่าเป็นคนร้ายกาจเลว เห็นแก่ตัว โดยไม่มีใครคิดที่จะถามหาความจริงจากเธอสักคำ แต่หลี่หนิงเซียนไม่ได้สนใจคำพูดของคนอื่น เธอมองไปที่จินเม่และพบความทรงจำบางอย่าง จินเม่คนนี้ไม่ใช่คนดีอย่างที่เห็น เธอเป็นคนยุให้ร่างนี้ไปคบกับตงเหวิน โดยหลอกว่าจะได้ไปใช้ชีวิตในเมือง และยังเป็นแม่สื่อให้ทั้งสองคนอีกด้วย ช่างเป็นคนที่เสแสร้งได้แนบเนียนจริงๆ ซูลี่ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้น เห็นว่าจินไม่พูดจาดีก็ยิ่งรู้สึกชื่นชมในตัวเธอมากขึ้น โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วจินเม่เป็นคนแบบไหน สิ่งที่เธอแสดงออกต่อหน้าคนอื่นล้วนแตกต่างจากตัวจริงโดยสิ้นเชิง เสียงคนมากมายดังขึ้นหน้าประตูบ้านตระกูลกง ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าดึงดูดผู้คนเกือบทั้งหมดในหมู่บ้านให้มาที่นี่อยู่แล้ว พอไฟดับลงก็ยังมีเรื่องราวของคนบ้านทำให้พูดคนไม่ได้ไปไหน แม้แต่หลี่จ้านคุณปู่ของหลี่หนิงเซียน เขาก็มาที่นี่ด้วยความเป็นห่วงหลานสาว เขาถือไม้เท้าลากร่างที่ป่วยมาจนถึงหน้าประตูบ้านตระกูลกง เขายืนมองหลานสาวตัวเองที่กำลังโดนต่อว่าอย่าลังเล ว่าควรเขาไปช่วยเธอหรือปล่อยให้เธอเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองทำเพียงลำพัง เพื่อที่เธอจะได้รู้จักสำนึกบ้าง ภายในลานบ้านซูลี่แม่ของกงชุนตัดสินใจใช้โอกาสนี้โยนความผิดทั้งหมดไปที่หลี่หนิงเซียน เพื่อให้ลูกชายของเธอได้หย่ากับผู้หญิงแบบหลี่หนิงเซียน ลูกชายของเธอควรได้แต่งงานกับคนที่คู่ควรมากกว่านี้ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเอง ซูลี่ลุกพรวดขึ้นยืน เพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อสามี ฉันจึงบังคับให้กงชุนแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นเหมือนสัตว์ร้ายคนนี้ คุณป้าอย่าโทษตัวเองเลยค่ะ ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ตอนนั้นฉันไม่ควรตกลงกับพ่อสามี ไม่ว่าเขาจะว่าอย่างไรก็ตาม ฉันควรบอกปฏิเสธให้ถึงที่สุด ซูลี่พูดต่อด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว กงชุนของเราก็เป็นคนซื่อๆ นี่ก็ไม่ใช่สังคมโบราณแล้ว จะมีการแต่งงานแบบคลุมถุงชนอย่างนี้ไปเพื่ออะไร คุณป้าอย่าโมโหเลยค่ะ ซูลี่โกรธเกินกว่าจะสงบอารมณ์ตัวเองได้เพียงเพราะคำพูดของจินเม่ย เธอหันไปมองลูกชายคนรอง กัดฟันพูดว่ากงชุนอย่าเถอะ แม่ขอเป็นคนอกตัญญูสักครั้ง มีลูกสะใภ้แบบนี้อยู่ในบ้าน ลูกก็อยู่ไม่เป็นสุข ครอบครัวเราก็ไม่มีความสงบ ผู้หญิงคนนี้ถึงกับทำร้ายแม่กับน้องชายของลูกแล้ว ถึงลูกจะหย่ากับหลี่หนิงเซียน ก็ไม่มีใครกล้าว่าอะไรหรอก หลี่หนิงเซียนได้ยินทุกคำพูด สีหน้าของเธอตอนนี้เรียบเฉย ภายใต้แววตาเย็นชา ซ่อนความปรารถนาเอาไว้ การหย่าคือสิ่งที่เธอต้องการอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงชีวิตแต่งงาน ชาติที่แล้วเธอยังไม่เคยแม้จะมีแฟนเหมือนคนอื่นเขาด้วยซ้ำ ชาตินี้ถึงอยากลองใช้ชีวิตแต่งงานดูบ้าง แต่ถ้าต้องเจอครอบครัวแบบนี้ เธอก็ขอหนีไปให้ไกลดีกว่า
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ